เมื่อผมเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจนหมดหัวใจของผม ความคิดคำพูด และการกระทำของผม ก็สอดคล้องกับพระวจนะคำของพระเจ้าโดยอัตโนมัติ และผมอยากจะหนุนใจคุณในวันนี้ว่า นี่คือเหตุผลที่พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงทอดพระเนตรลงมาในชีวิตของเราแต่ละคน เหมือนที่พระองค์ทรงบอก พระเจ้าไม่ได้มองรูปร่างหน้าตาภายนอก แต่พระองค์ทรงทอดพระเนตรลึกลงไปในใจของเรา และพระองค์ทรงรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไง วันนี้ขอให้คุณสนใจสายพระเนตรของพระเจ้ามากกว่าสายตาของมนุษย์ เพราะตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้ ก็จะมีคนที่เห็นด้วยกับเราและไม่เห็นด้วยกับเรา คนที่ชอบเราและเกลียดเรา แม้กระทั่งตัวของพระเยซูคริสต์เจ้าเอง ก็ยังโดนเลย ฉะนั้นผมจึงสนับสนุนให้พวกเราชาวคริสเตียนรักพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างหมดหัวใจ ไม่ใช่รักแค่เป็นคำพูด เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าให้เป็นชีวิต ไม่ใช่เชื่อเป็นศาสนาและระเบียบพิธีกรรมเท่านั้น เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างหมดหัวใจของเรา ชีวิตของเราจะดำเนินอย่างแปลกประหลาดอย่างอัศจรรย์ ในสายตาของคนที่ไม่ได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นี่แหละครับคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าอยากจะให้พวกเราทำ ชีวิตของเราจะแตกต่างแต่เราไม่ได้แตกแยก และเมื่อชีวิตของเราแตกต่างโดยสิ้นเชิง เราจำเป็นต้องถ่ายทอดชีวิตที่แตกต่างนี้ ออกไปให้ผู้คนได้รับรู้ ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงทำอะไรกับเราบ้าง พระองค์ทรงอ่อนโยนแต่พระองค์ไม่ได้อ่อนแอ พระองค์ทรงเข้มแข็ง แต่พระองค์ไม่ได้แข็งกระด้าง พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงฤทธานุภาพ และพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ พระองค์จึงทรงวางแบบอย่างอย่างดีให้กับพวกเรา และทุกอย่างที่พระองค์ทรงพูดไว้ในพระคัมภีร์ไบเบิล ที่อยากจะให้พวกเราดำเนินชีวิตตามนั้น ทุกอย่างล้วนทำได้หมดเลย ถ้าอะไรที่มันทำไม่ได้ พระองค์คงไม่อนุญาต ให้เหล่าสาวกของพระองค์ทั้งหลายบันทึกไว้ในพระวจนะคำของพระองค์ คุณทำได้แน่นอน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในคุณ และเมื่อเราดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์เจ้า โดยไม่เห็นแก่หน้าใคร ไม่เอียงเอ็นไปตามคำพูดของผู้คนเหล่านั้น เราจะถูกตราหน้า ใส่ร้ายป้ายสี ต่อว่า แต่ผมอยากจะหนุนใจคุณว่านั่นแหละดีแล้ว จะได้เห็นว่าของจริงเป็นแบบไหน พระเจ้าองค์ไหนเที่ยงแท้ ทองแท้ ย่อมไม่กลัวไฟ ทางของพระเยซูคริสต์เจ้าคือทางที่น่าเดินที่สุด และการดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นๆหนึ่งร้อยเมตรแล้วเห็นผล มันคือการวิ่งมาราธอนไปตลอดทั้งชีวิต แต่ในวันนี้พวกเราชาวคริสเตียน เรามาวิ่งอยู่ในทางของพระเยซูคริสต์เจ้า และมีแต่ทางของพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น ที่จะไปถึงเส้นชัย ไปถึงมงกุฎแห่งชีวิต ไปถึงสวงสวรรค์ บ้านที่แท้จริงของพวกเรา พระเยซูคริสต์เจ้าไม่อยากจะให้เราออมชอมกับความไม่ถูกต้องกับบาป พระเยซูคริสต์เจ้าไม่อยากให้เราจับมือทำพันธสัญญากับผีมารซาตานและวิญญาณชั่ว พระเยซูคริสต์เจ้าจึงทรงเตือนพวกเราเอาไว้ว่า อะไรที่ใช่ก็บอกว่าใช่ อะไรที่ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ แค่นั้นสั้นๆง่ายๆ พระเยซูคริสต์เจ้าพร้อมอวยพร เหล่าผู้เชื่อทุกคนในโลกใบนี้ ฉะนั้นคนที่รับพระเยซูคริสต์เจ้าจนหมดหัวใจ และดำเนินไปตามพระวจนะคำของพระเจ้าจะได้รับพระพรมากเป็นพิเศษ มีตัวอย่างให้พวกเรามองเห็นเยอะแยะมากมาย มีเหล่าผู้รับใช้ที่พระองค์ทรงอวยพรอย่างอัศจรรย์ มีเหล่าผู้เชื่อ ที่พระองค์ทรงอวยพรอย่างอัศจรรย์ แน่นอน เมื่อเราอยู่ในโลกใบนี้ ไม่ใช่แค่ว่าคริสเตียนถึงจะมีเงินทองร่ำรวยมีบ้านมีรถ ทุกคนมีกันหมด แต่นั่นไม่ใช่ยังนั่นไม่ใช่จุดสิ้นสุด จุดสิ้นสุดของมันก็คือ เมื่อเราตายจากโลกใบนี้ไปแล้วหลังจากนั้นต่างหาก ไปวัดกันหลังจากนั้นต่างหากว่าใครมีเยอะกว่ากัน และพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสัญญาว่าเราจะร่วมครอบครองอาณาจักรสวรรค์ร่วมกับพระองค์ เราจะได้รับบำเหน็จทุกอย่างที่เราสะสมไว้บนสวรรค์ ในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ตัวอย่างในพระวจนะคำของพระเจ้าในพระคัมภีร์ไบเบิลมีเยอะแยะมากมายให้เราได้เห็น ฉะนั้นจงเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างหมดหัวใจ ไม่ใช่หมดหัวสมอง จงดำเนิน ในทางของพระเยซูคริสต์เจ้าตามสิ่งที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงบอกทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ทำแค่บางอย่าง ที่คุณอยากจะทำ ไม่ใช่เลือกเฉพาะพระวจนะคำที่ คุณชอบ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าอยากจะให้เราชอบพระวจนะคำของพระองค์ทุกอย่าง และทำตามนั้นโดยไม่มีเงื่อนไข เมื่อนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าจะทรงปกป้องคุ้มครองเราเอง พระเยซูคริสต์เจ้าจะร่วมรับผิดชอบอนาคตของเรา เอง และพระองค์ทรงสัญญาเพราะกษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำ ชีวิตของคุณดีแน่นอนเมื่อคุณเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างหมดหัวใจ ไม่ต้องกลัวอันตรายใดๆเมื่อพระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณใครจะต่อสู้คุณได้ เมื่อพระเจ้าทรงอยู่ข้างครูข้างคุณใครเล่า จะมาล้มคุณ เมื่อพระเจ้ายกชูคุณด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ใครเล่า จะสามารถดึงคุณลงได้ พระเยซูคริสต์เจ้ารักคุณ หมดหัวใจของพระองค์ และพระองค์ยอมพลีชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขน เพื่อคุณโดยเฉพาะ ในวันนี้อย่ารักพระเยซูคริสต์เจ้าแค่เศษเศษใจ เศษเศษชีวิตของคุณ ไม่อย่างนั้นคุณจะได้รักแค่เศษใจหรือเศษพระพรของพระองค์ จงมอบทั้งหมด ของหัวใจของคุณให้กับพระเยซู แล้วพระองค์จะเป็นผู้รักษาเอง อาเมน